สวัสดีค่ะ จะเก็บผักบุ้งเปรี้ยว ยังเปรี้ยวๆ ผักบุ้งเปรี้ยวเดือนสิงหา ไม่ดังโกโก้ ดูนะ สีน้ำตาล ใช่ทั้งนั้น เขาไถ ไถแล้ว ผักบุ้งมันก็งอกขึ้นมาอีก ถึงได้บอกว่าผักบุ้งเปรี้ยวอะกำจัดยาก ไปตรงนู้นสิ กลางแดดสิ นั่นนะ กลางแดด โอ้ โอ้ย โอ้โห ดูต้นนี้ ดูต้นนี้ แดดร้อน แดดร้อน ปกติผักบุ้งเปรี้ยวจะเกิดในช่วงอากาศเย็น โอ้ งามนะเนี่ย โอ้ เยอะมาก แต่มันร้อน มันร้อน ร้อน ร้อน กลางแดดเลยเนี่ย เก็บต่อไหม โอ้ โอ้โห สามต้นนี้ โอ้ โอ้ แดดร้อน ร้อนมาก โอ้ย เก็บยิ่งสนุก เอาไว้ก่อน โอ้โห ตรงนู้นมีแต่ต้นอวบๆ แต่มันร้อน ไปไม่ไหวจริงๆ ตรงจุดนู้นนะ มันร้อน อยู่กลางแดดเลย โอ้โห เจออีกแล้ว ต้นอวบ นี่ โอ้โห ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้เก็บผักบุ้งเปรี้ยวในช่วงเดือนสิงหา ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ เก็บต่อไม่ไหว มันร้อนเนี่ย ถ้าเก็บเวิ้งนู้นนะ เวิ้งนู้น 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 โอ้โห ไม่ไหวจริงๆ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ เสร็จเรียบร้อย แกงผักบุ้งเปรี้ยว นี่ก้านมันยังมีต้นเล็กๆ แกงผักบุ้งเปรี้ยวใส่ปลาจากเมืองจีน อันนี้เป็นชิ้นส่วนจากน้ำมะขามเปียกกระป๋องนะคะ นี่ ไม่เป็นไร เป็นเนื้อมะขาม เป็นน้ำมะขามเปียกซื้อมาจากร้านจีน แต่เป็นน้ำมะขามเปียกจากไทย อันนี้น่าจะเป็นปลาน้ำดอกไม้ จากนี้ก็คือตักใส่ชามไปซด อร่อยนะ เห็นแบบเนี้ย นี่ค่ะ ใบไม่ค่อยมี นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตักใส่ชามไปเรียบร้อยแล้ว ต้มส้มผักบุ้งเปรี้ยวที่เก็บนั่นนะคะ กินกับ นี่น่าจะเป็นปลาน้ำดอกไม้จากจีน ที่เป็นสีแบบเนี้ย เพราะว่าต้องเติมน้ำมะขาม น้ำมะขามที่ซื้อจากไทยนั่นแหละค่ะ เพราะว่าผักบุ้งเปรี้ยวเนี่ย พอโดนความร้อนมันไม่เปรี้ยว ความเปรี้ยวมันหายไป แล้วต้มนานไม่ได้ ครั้งนี้ต้มนานหน่อยใบเละ แต่ไม่เป็นไร ทั้งก้านทั้งใบเละ นี่ค่ะ ยังไม่เคยทำแกงเทโพ ถ้าหากแวะไปยังมีต้นอ่อนๆอีก จะซื้อมาทำแกงเทโพ หุงข้าวแฉะ หุงข้าวแข็งไปหน่อย อร่อยค่ะ ซดน้ำ ซื้อปลาแบบเนี้ยมาจากจีน ชิ้นเท่ากับฝ่ามือเนี่ยค่ะ ซื้อมาสี่ชิ้น เลื่อนไปเลื่อนมา <laughs> ผักบุ้งเปรี้ยวเนี่ยต้องปรุงให้สุก หมายถึงให้ผ่านความร้อน ตำราฝรั่งบอกว่ากินสดๆ มันมีพิษ นอกจากเอาสดๆ ไปแช่ในน้ำส้มสายชู พิษจะจางไปค่ะ มีเนื้อมะขามด้วยนะ มันเป็นน้ำมะขามที่เขาบรรจุมาเป็นกระป๋องค่ะ จากไทย ไว้พบกันใหม่ปีหน้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาชม ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆ นะคะ สวัสดีค่ะ